โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเหมือนเดิมวันนี้อยู่กับผมโบ้ช่วงล่างนะฮะ เอาละเดี๋ยววันนี้มาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่วางไปแล้วนะครับ วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองเครื่องนะ เป็น JO8C นะครับเทอร์โบ260 แรงเป็นตัวฮีโน่นะครับผม ก็ติดตั้งอะไรหมด จนจะหมดแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็มาเติมน้ำนะครับ เติมไปเติมมา น้ำรั่วอีกนะ จริงๆมันไม่สมควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู ปีนยากหน่อย การทำเครื่องนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ บางคันเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนปั๊มน้ำหรอกนะครับ เพราะมันมองไม่ค่อยเห็น ไม่ใช่มันมองไม่เห็นคือปกติถ้าเราถอดอ่ะเราจะเห็นว่ารอยน้ำรั่ว เราก็จะซ่อมถูกไหมแต่คันนี้นะ มันไม่มีรอยน้ำรั่ว นะครับ มันไม่มีรอยน้ำรั่วเลย แล้วพอเวลาเราประกอบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย มันก็ประกอบเข้าไปปั๊บ เราก็ลองเติมน้ำดูสุดท้ายน้ำรั่ว มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้มันจะโดนมูเล่บังมูเล่หน้าเครื่องมันจะบังปั๊มนะครับ มันจะอยู่ใต้คอนี่แหละรูน้ำมันนะฮะอยู่ใต้คอตรงนี้แหละ พอมันรั่วออกมันก็ไหลออกตามเนี่ย ตามมูเล่ไหลลงไปข้างล่างนะครับ แล้วปัญหาของมันคือมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงไหนรู้ไหมเพราะมูเล่นะมันบัง มันก็ต้องถอดใบพัด ถอดหม้อเนี่ย นะครับ ถ้ามันขวางจริงก็ต้องได้ถอดนะครับ เกะกะนะครับ แล้วดีนะตอนนั้นผมยังไม่ได้ใส่ท่อไอดี ไม่งั้นก็ได้รื้อเยอะกว่านี้ นะครับหม้อน้ำนี่ทำใหม่นะครับหม้อน้ำทำใหม่ แต่ปั๊มน้ำเนี่ย เหมือนรอยเขาซ่อมมา แล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่หาย ก็รั่วนะครับ โอ้ยปวดหัวตรงไหนรู้ไหมครับ มันปวดหัวตรงที่ต้องถอดแล้วก็รื้อเนี่ยครับเอ้ยถอดเอ้ย ใส่แล้วก็รื้อออกมานะครับ ใส่แล้วก็รื้อรื้อแล้วก็ใส่นะครับ ปัญหา คือมันไม่ต้องอยากไม่อยากเห็นแบบ ไม่อยากทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ผมเป็นคนเบื่ออะไรง่ายๆนะครับ เบื่อแบบเบื่อเรื่องงานซ้ำซ้อน อันนี้เขาเรียกงานซ้ำซ้อนนะ อยากให้ทีเดียวมันจบมันก็ไม่จบนะ แทนที่วันนี้จะได้สตาร์ทเครื่องลอง ครับจะได้ฟรีเครื่องทิ้งไว้เนาะเพราะว่าคันนี้มันเปลี่ยนลูกปลอกแหวนใหม่แล้วครับ แล้วก็เช็คข้อเช็คก้าน เปลี่ยนบูช ก้านเปลี่ยนอะไรหมดเลยภายในนะครับ ยกเว้นปั๊มน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊ม power นะครับหม้อน้ำทำนะครับ ยกเว้นปั๊มโซล่ากับหัวฉีดเราไม่ได้แตะต้อง นะครับ ไม่ได้เอาไปทำที่ ร้านปั๊มนะครับ มันอันนี้ยังดีที่มันเป็น260นะครับ ถ้ามันเป็น360มันจะเยอะนะครับ มันจะเยอะกว่านี้ มันจะกว้างไม่พอที่เราจะมุด มาล้วงตรงนี้ได้ง่ายนะครับต้องถอดอินเตอร์ถอดหม้อน้ำถอดเยอะพอสมควร เป็นงานซ่อมที่ไม่น่าอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับมันก็เกิด นะครับ ของเดิมมันยังไม่รั่วนะครับแต่พอเรามาเติมน้ำใส่ตอนประกอบเนี่ยมันรั่วนะครับมันน่าเบื่อนะครับมันน่าเบื่อ จริงผมเป็นคนที่หงุดหงิดอะไรง่ายๆมากแล้วอากาศมันร้อนนะครับมันไม่ใช่แบบเย็นๆสบายๆนะอันนี้กลางภาคเขียวนี่ยังร้อนอยู่นะครับ นี่แหละปัญหาที่ไม่ค่อยอยากจะเจอนะ น้อย น้อยมากน้อยมากที่จะเจอแต่ถ้าเจอก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่หรอก ผมเดินหนีเลยนะครับวันนี้ผมเดินหนีเลยเพราะผมอารมณ์เสียนะครับ ผมก็อุตส่าห์ใส่จนจะหมดแล้วนะครับ ใส่อีกสองที่นี่ก็จบแล้วนี่เนี่ย ท่อเทอร์โบใส่แค่นั้นก็จบแล้ว2ตัวนะครับ มันไม่เสร็จ โอเค เดี๋ยวตอนเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับตอน ไอ้ นี้ออกต้องรื้อมูเล่หน้าเนี่ยที่มันบังปั๊มน้ำออกนะครับ ปัญหามีแค่นี้แหละ มันเสียเวลามันไม่ได้อะไรมากมายหรอกคือมันเสียเวลามันเซ็งนะครับมันเซ็ง ครับงานซ้ำซ้อนโอเคไม่เป็นไรงานนี้ก็ถือว่า มันเหตุสุดวิสัยนะครับดีที่เห็นก่อน นะครับถ้ามันเห็นทีหลังนะครับมันจะลำบาก มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ มันต้องรื้อเสียเวลารื้อส่วนข้อดีของมันคือเราเห็นก่อน เราเห็นก่อนที่รถจะออกไปกับ เจ้าของรถนะครับถ้ารถมันออกไปขณะที่ปั๊มน้ำยังรั่วอีกเขาเรียกว่าชิบหายการช่าง นะครับโทษอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะตอนนั้นเราก็ดูจริงๆเราดูได้นะครับเติมน้ำดูได้แต่มันอยู่ในบ้านมันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันอยู่ในมือเขาไปแล้วเนี่ย <coughs> ก็พูดง่ายๆคือเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ มันก็สุดวิสัยอย่างว่า <laughs> มันโทษใครไม่ได้นะครับมันโทษที่ตัวของมันเองนะครับ อ่ะโอเคชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมมารายงานเรื่องปัญหา ที่เกิดขึ้นในระหว่าง การประกอบ เครื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้างแล้วเหตุใดทำไมถึงเกิดขึ้นเนาะเกิดขึ้นเพราะจากอะไรนะครับ อ่ะโอเคคงไม่มีอะไรมากแล้วแหละคงจะประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูเวลาเสร็จแล้วแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัวนี้เอาเข้าโรงกลึงให้เขาไปอัดเปลี่ยนซีลใหม่นะครับเปลี่ยนซีลเป็นลูกปืนใหม่แล้วกันถ้าเขาไม่เปลี่ยนลูกใหม่นะก็คือเราสามารถซ่อมได้นะครับปั๊มน้ำ นะโอเคงั้นแค่นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย